มาทำข้อต่อไปนะครับ รบกวนนักเรียนเปลี่ยน ช่วย rename ให้เป็นรหัสตามด้วยชื่อหน่อยนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายรูปไว้หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวทำโจทย์กันก่อนนะ ถัดไปไปดูข้อ 75 นะครับ ข้อ 75โอ้โห75 นี่โจทย์คลาสสิกนะ โอเค ข้อนี้นะ เรื่องเติมลมยางรถยนต์เนี่ยนะครับ อันนี้ โอ้โหโจทย์ใหญ่มากเลยเต็มหน้าเลยว่ะ อ่ะคือบอกว่า มีอากาศนะครับ อยู่ในยางรถยนต์นะครับ เริ่มต้นนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่-10นะครับ ความดัน190 กิโลปาสคาลนะครับ หลังจาก ที่ขับรถ ไประยะหนึ่งนะครับ อุณหภูมิขยายอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 10 องศาเซลเซียส เขาบอกว่าให้หาความดันใหม่นะครับ ว่าความดันกลายเป็นเท่าไหร่ เขาบอกว่า you must make one assumption on your own คือ คุณน่ะจะต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมา1ข้อ ด้วยตัวเอง ถ้าไม่ตั้งสมมติฐานข้อนี้ขึ้นมาก็จะคำนวณไม่ออก นะครับ ข้อนี้ก็คือ โจทย์ให้มา อาจจะทำแบบเดิมก็ได้นะลองดูนะ อาจจะทำแบบเดิมก็คือ ไอ้ given data ใช่ไหมข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราก็อาจจะแสดงให้อยู่ในรูป ของรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับ ก็ วาดเป็นรูปยางรถยนต์ก็ได้นะครับ เป็นรูปวงกลมได้สวยงามนะครับ แล้วก็ อันนี้มันก็จะเป็น2จังหวะเหมือนกันใช่ไหมครับก็คือจังหวะแรกเนี่ยอุณหภูมิเริ่มต้นที่-10นะครับจังหวะที่2อุณหภูมิจบที่10องศานะครับดูโจทย์ดีๆนะ คือเมื่อกี้ที่ผมหยุดไปคือกำลังดูว่า มันขึ้น10องศาหรือว่าขึ้นไปเป็น10องศานะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เขาเปลี่ยนนะถ้าสมมติเขาพูดว่า rise by 10 degree อย่างเงี้ยนะก็แปลว่าขึ้นไปอีก10องศาแปลว่าอุณหภูมิสุดท้ายเราเป็น0นะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่า rise to ก็แปลว่าขึ้นไปเป็น10องศานะครับ ก็ดูแล้วไม่ต้องคิดเลยว่ามันใช่เมืองไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับถูกไหมอุณหภูมิ-10อุณหภูมิ10องศาอย่างเงี้ยไม่ใช่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ก็หนังสือเป็นหนังสืออเมริกานี่หว่าใช่ไหมมันก็ต้องเป็นนั่นแหละเป็นฝรั่งนั่นแหละ ทีนี้เรารู้ว่าข้างในนี้เป็นอากาศใช่ไหมครับเราก็ไล่ข้อมูลไปนะ given data มันมีอะไรมาบ้างนะครับอันนี้สภาวะที่1นี่สภาวะที่2เริ่มต้น ที่1นะเป็น-10ใช่ไหมเราก็เขียนไปก่อน P1 เป็น190อย่าลืมว่าเหมือนเดิมนะครับหลักการของเทอร์โมไดนามิกก็คือ ถ้าที่สภาวะเรารู้คุณสมบัติครบ2ค่าเนี่ยนะ คุณสมบัติอื่นเราหาได้ทั้งหมดนะครับ แป๊บนึง ขยับกล้อง แล้วก็ เขาให้ข้อมูลมาว่า T2 อ่ะเป็น10องศา นะโจทย์มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับคือว่า ให้ข้อมูลเรามาเสร็จปุ๊บ ไอ้สภาวะหนึ่งจะให้มาครบ2อีกสภาวะหนึ่งจะให้มาแค่อันเดียวแล้วก็ อีกที่ขาดไปอีกอันหนึ่งสภาวะที่2เนี่ยเขาจะให้เราหาเองนะครับ ซึ่ง คราวนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจะต้อง ทำยังไงล่ะเนี่ย อันนี้เป็น สมมุติอะไรดีอ่ะ เราต้องการหาเนี่ยครับเราต้องการหา สภาวะที่2อ่ะเดี๋ยว เอาสิ่งที่โจทย์ถามก่อนสิ่งที่โจทย์ถามคือ อันนี้ใช่ไหม P2 เท่ากับเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับแต่ว่า เราต้องหาคุณสมบัติณจุดที่2ให้ได้อีกหนึ่งตัวเราถึงจะคำนวณได้ว่าไอ้ความดัน ที่เขาถามนั้นเป็นเท่าไหร่ ซึ่งมันก็น่าจะไปตรงกับตรงนี้แหละครับ ที่เขาบอกว่าเราจะต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมาข้อหนึ่งเองนะเราถึงจะ คิดเราถึงจะตอบคำถามโจทย์ได้ เราควรจะตั้งสมมติฐานอะไรขึ้นมาดีครับเนี่ย ทำไงถึงจะ หาคุณสมบัติตัวที่สองฝั่งนี้ได้ นึกออกไหมควรจะตั้ง
ปริมาตรเท่ากันเหรอ
ใช่ไหม ถูกไหมครับ นี่คือสมมติฐานที่เราต้องตั้งขึ้นมา ไม่งั้นเราหาไม่ออกนะคือเราก็จะไม่รู้ว่าแล้วกูจะไปเอาคุณสมบัติตัวที่สอง มาจากไหนวะในการประมาณค่า ความดันเนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ผมเขียนบนนี้เลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะ เนาะ อันนี้คือไอ้ข้อที่บอกว่าเป็น assumption นะที่ผมบอกคุณนะว่า เราต้องไล่ given data ใช่ไหมเราต้องไล่หาคำถามใช่ไหมครับเราต้องไล่ว่าเอ้า ต้องสมมุติอะไรอีกวะนะครับ อันนี้คือ ในความเป็นจริงมันไม่คงที่ถูกไหมเพราะว่าเราวิ่งวิ่งไป ไอ้ยางไอ้อากาศที่อยู่ในล้อมันก็จะร้อนขึ้นใช่ไหมครับแล้วยางจริงๆปริมาตรมันต้องขยายนิดนึงแต่ว่า ถ้าเราไม่สมมุติว่ามันคงที่นี่เราคิดไม่ออกแล้วนะเพราะตัวแปรไม่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เขียนว่าเนี่ย ระหว่างกระบวนการนี้นะ คือสมมุติ ว่า v คงที่นะครับพอสมมุติว่า v คงที่ปุ๊บเนี่ย v 2กับ v 1เท่ากันคราวนี้ครบแล้วเราก็จะรู้ คุณสมบัติครบ2ค่าแล้วมีอุณหภูมิอันหนึ่งปริมาตรอันหนึ่งจบแล้วเดี๋ยวเราจะหาไอ้นี่ได้นะครับ ทีนี้ เพื่อให้มันดู ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมก็อาจจะเขียนว่าอย่างนี้ สมมติฐานนะ assumption นะครับ ที่เราต้องทำนะ ข้อหนึ่งก็คือ สมมุติว่า v คงที่ นะครับมีข้อนะที่เราจะต้องสมมุติก็คือ สมมุติว่าอากาศ เป็น ก๊าซอุดมคติ นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเป็นก๊าซอุดมคติปุ๊บเนี่ย สมการ ก๊าซอุดมคติ นะครับมันจะต้องเด้งขึ้นมาเลยนะในหัวเรานะ ตัวนี้จะต้องเด้งขึ้นมาเลย นะครับ ซึ่งสมการนี้นะในคลิปสอนก็อธิบายไปแล้วแหละว่า มันเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัตินะในเชิงที่เป็นสมการคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าเราสามารถแสดงมันได้หลายรูปแบบนะแสดงในรูปของรูปภาพก็ได้นะอย่างเช่น PVTV diagram ที่เรา ทำกันนั่นแหละ หรือว่าตัว thermodynamic surface นะครับ เห็นนะอ๋อ พอดีนี่ผมอยู่ในห้องทำงาน เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า รุ่นแรกๆที่เป็นรุ่นพี่คุณน่ะ ผมให้เขาทำ Thermodynamic Surface เก็บไว้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะมองเห็นชัดเจนหรือเปล่านะ เห็นเปล่าไม่รู้ กล้องมันไม่โฟกัสอะนะครับ อ๋อผมต้องตัดไอ้นี่เนาะ ผมตัดว่าไม่ต้องเบลออ่ะโอเคเห็นเปล่าไม่รู้ ไม่รู้กล้องมันจะโฟกัสที่ไหนเนี่ย thermodynamic surface นะครับ จากรูปใน มองเห็นยังวะ จากรูปในเนี่ยจากรูปใน เอ๊ะผมควรจะทำไงวะเนี่ยผมควรจะงดแชร์ก่อนใช่ไหมจะได้เห็นไอ้นี่ชัดๆหน่อย เห็นไหมนี่ นะครับ อันนี้เป็น thermodynamic surface นะครับ โอเคนะมันจะมี2แบบใช่ไหมถ้าคุณดูคลิปมาแล้วนะแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบที่ อะไรอะ ตอนที่มันเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งอะ ปริมาตรมันหดตัวนะครับกับอีกอันหนึ่งเป็นตอนที่มันเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งว่าปริมาตรขยายตัวเช่นน้ำอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็น thermodynamic surface คนละแบบ อันนี้จะเป็นแบบที่พอเป็นของแข็งแล้วหดตัวนะครับก็คือสารเกือบทั้งหมดในโลกนี้เป็นแบบนี้นะครับ เนาะช่วงนี้ช่วงที่ขยับจาก ของเหลวถอยไปเป็นของแข็งอะนะครับปริมาตรมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือปกติ ส่วนไอ้ตัวที่ไม่ปกติเนี่ย คือน้ำนะ หันยังไงให้มันเห็นวะเนี่ยพอของเหลวไปเป็นของแข็งปุ๊บปริมาตรดันเสือกขยายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างตรงนี้เวลาเรา ดูอ่ะแกนตั้งมันจะเป็น pressure ใช่ไหม แกนนอนเป็น volume เปล่าวะ แกนนอนเป็น volume นะครับแล้วก็แกนลึกเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นอุณหภูมิ ถ้าเรามองแบบนี้ มันก็จะเป็น PV diagram นะถ้าเรามองแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรามองแบบนี้นะครับมองเป็น top view ลงมาก็จะเป็น TV diagram อะไรเงี้ยนะครับ เราถึงเห็นระฆังคว่ำ ทั้งสองมุมมองนะทั้ง PV diagram และ TV diagram นะครับ แต่ว่าเวลาเราเฉือนนะเวลาเราเฉือนวัตถุอันเนี้ย ขอบหรือสันที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะเป็นคนละทิศทางกัน ใช่ไหมไอ้สายเส้นสามขยักมันก็คือพอคุณเฉือนพวกเนี้ยมันจะเกิดเป็นขอบของพื้นผิวขึ้นนะครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นอุณหภูมิคงที่ความดันคงที่อะไรแบบที่เราเห็นนั่นแหละนะครับ อ่ะโชว์ว่ามันมีของอยู่ด้วยถ้าเราอยู่ในชั้นเรียนเราก็จะได้ จับมันนะครับ กลับมา เรากำลังพูดว่าไอ้วิธีการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัตินะมันทำได้หลายแบบนะครับ สมการของก๊าซอุดมคติเนี่ยก็เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติตัวต่างๆในรูปแบบของสมการนะครับ ส่วนอันเมื่อกี้ไอตัว thermodynamic surface เมื่อกี้หรือว่ากราฟ PVTV diagram หรือกราฟทั้งหลายที่เดี๋ยวเราจะเห็นไปอีกหลายอันเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ด้วยรูปภาพ กับอีกแบบหนึ่งคือแสดงความสัมพันธ์ในรูปของตาราง ก็คือตาราง thermo ที่เราใช้เปิดนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นสถานะของไหลก็คือของเหลวกับไอเนี่ย โดยส่วนใหญ่เรามักจะใช้ตารางนะครับ พอเป็นก๊าซอุดมคติไปเลย ก็เป็นสมการที่เราเห็นบนหน้าจอนี้ หรือว่าถ้าเป็นของแข็งเดี๋ยวเขาก็จะมีสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสมบัติสำหรับของแข็งอีกนะครับ โอเคไหมรูปภาพเนี่ยเดี๋ยวพอใช้ไปใช้ไปเราก็จะไม่ค่อยนั่นละ จะไม่ค่อยได้ใช้ละนะครับอ่ะมาต่อ ตอนนี้เราไล่โจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสมการที่เกี่ยวข้องเนาะ ทีนี้step การคิดคืออะไรล่ะ step การคิดก็คือว่าอ๋อ เดี๋ยวคุณต้องสมมุติด้วยว่ามวลไม่ได้รั่วไหลไปไหนนะครับคุณก็ต้องบอกว่า ข้อ3นะครับ ข้อ3มวลคงที่ โอเคไหมมันต้องสมมุติด้วยนะ ไม่งั้นเราคิดต่อไม่ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเส้นทางในการคำนวณเรามันจะเป็นยังไงครับเนี่ย เส้นทางการคำนวณเราจะเป็นยังไง เนี่ย อันแรกเนี่ยเรารู้ P รู้ T ใช่ไหมเราจะหาR อากาศที่เป็นค่าคงที่อยู่แล้วนะครับ 0.287 อะไรนี่นะ แล้วก็ V คงที่ M คงที่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่า V คงที่ M คงที่นะ เราก็จะต้องคิดโดยอัตโนมัติว่าแปลว่า V จำเพาะมันคงที่ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าเราจำเป็นจะต้องหา V จำเพาะไหมจริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่า เราสามารถทำอย่างนี้ได้ดูนะสองอันนี้นะครับ ผมโยงให้เห็นนะ ว่าอันนี้กับอันนี้นะครับนำไปสู่ปริมาตรจำเพาะคงที่ด้วยเนาะทีนี้พอผมเห็นปริมาตรจำเพาะคงที่ใช่ไหมผมก็จะนึกถึงว่าไอ้สมการก๊าซอุดมคติเนี่ย จริงๆเราสามารถย้าย m มาหารใต้ v ตรงนี้ได้ด้วยนะนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นสมการก๊าซอุดมคติบางทีเราอาจจะเห็นว่ามันเขียนอยู่ในรูปนี้ได้ โอเคไหม แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเรารู้ว่า ถ้าทำบ่อยๆมันจะเริ่มมองออกแล้วว่า อะไรอ่ะR เป็นค่าคงที่ V เป็นค่าคงที่นะครับสองตัวนี้เป็นค่าคงที่ใช่ไหมเพราะว่า ถ้าผม มองว่าย้าย V มาหารข้างนี้ หรือว่าย้าย T ไปหารข้างนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า P ส่วน T เป็นค่าคงที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรารู้ว่า P 1 T 1เป็นเท่านี้ T 2เป็นเท่านี้ เดี๋ยวผมจะหา P 2ได้เลยนะ นึกออกไหมครับ ก็อ่ะเราวาง step การคำนวณไว้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันนะครับ